โหนี่จิวะสวัสดีครับ ซังกะเรอา ซอมบี้สาวโมเอะความเดิมในตอนที่แล้ว ดารินที่จะพาเลอานั้นหนีไป แต่ซันว่าก็ได้มาเจอกลางทาง เขาได้ทำให้เลอาตกไปที่บ่อของซอมบี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้เลยนะครับ ยินดีที่จะมอบทั้งชีวิตของฉันเพื่อที่จะปกป้องเธอ ตอนที่ 40 เชื่อในตัวฉัน เลอาอะ เอะเอ๋ ขอบคุณครับคุณปู่ เป็นไรหรือเปล่าล่ะเลอาเออ อ้าว มาทำอะไรกันที่นั่นล่ะครับศาสตราจารย์ซันว่า นี่แกยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ กะว่าจะฆ่ากันจริงๆสินะเพราะเลอาแท้ๆฉันถึงรอดจากตอนที่โดนฝูงซอมบี้รุมในป่าได้ ขอบใจนะ บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าล่ะ ไม่ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยไว้นะ จริงๆแล้วฉันบาดเจ็บตรงที่แขนกับตรงที่ท้อง แต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะ หา พูดอะไรของเธอน่ะ และบาบูอยู่ที่ไหนล่ะ ข้างบนอยู่ข้างบนนั่นนะคะ ฉันฝากเรื่องนั้นด้วยก็แล้วกันนะจิฮิโร่ฉันอยากจะคุยกับหมอนั่นหน่อยนะ เดี๋ยวสิคะ เพื่อนของฉันอยู่ข้างบนกำลังบาดเจ็บอยู่ ช่วยเหลือเขาด้วยนะคะ อดทนเอาไว้นะ ดาริน ฮ่า ฮ่า ฉันอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ ศาสตราจารย์บอย รอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะทำแผลให้ ลมอะไรพัดมากันล่ะครับ ถึงเข้ามาแบบแอบๆจากทางนั้นน่ะ คุณคงไม่ได้จะมาช่วยเราทำงานวิจัยสินะครับ แกน่ะ นี่แกยังไม่เลิกทำสิ่งนั้นอีกอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงทำกับดารินแบบนี้ล่ะ เฮ้ นี่อย่าเข้าใจผิดสิครับ เธอเป็นคนขอร้องผมเองนะ คุณดาริน เธอปลอดภัยดีหรือเปล่านะ แบบนี้คงสาสมกับฉันแล้วล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นเพราะฉันเอง ก่อนหน้านี้ฉันให้ยากับตัวเองนิดหน่อย แต่สุดท้ายมันก็หมดฤทธิ์แล้ว ทำใจเอาไว้ดีๆนะ ดาริน หมอนั่นบอกคุณหรือยังล่ะครับ เรื่องตัวอย่างตรงนั้นนะ ความเป็นและความตายในร่างเดียวกัน ซอมบี้พันธุ์ใหม่ที่สามารถก้าวผ่านระยะผู้กินที่สับสนมาได้ จีโร่บอกฉันหมดแล้วแหละนะ ทั้งเรื่องที่แกพยายามจะฆ่าเขา และเรื่องที่แกใช้เด็กผู้หญิงคนนั้นนะ เฮ้ นี่พูดเรื่องอะไรกันล่ะครับ คุณเองก็อยากทำแบบเดียวกับผมไม่ใช่เรื่องไงกันล่ะ อย่างเช่น สิ่งที่คุณทำกับแม่ของเจ้าเด็กคนนั้นนะ <laughs> ปู นี่ปู่ทำอะไรกับแม่น่ะ ดูเหมือนว่าคุณยังจะไม่บอกเขาสินะ งั้นหรือว่าเขาคงไม่ใช่หลานแท้ๆของคุณใช่ไหมล่ะ อะไรกัน นี่มันไม่จริงใช่ไหม ปู่ แล้วพ่อรู้เรื่องนี้หรือเปล่าล่ะ หรือว่าเพราะงั้นปู่เลยไม่เคยบอกเรานะ ฉันคิดว่าสักวันฉันคงต้องบอกแก ทั้งแกและก็ทั้งเมโลด้วย แต่ว่าอย่าเพิ่งถามอะไรฉันตอนนี้ ยกโทษให้ฉันด้วยนะ ตอนนี้ฉันอยากให้แกเชื่อมั่นในตัวฉันสักนิด ปู่ครับ เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ ต้องกลับมาเล่าให้ฟังให้ได้นะครับ ปู่ เฮ้ย เขาคิดจะหนีกับตัวอย่างนั่นแหละ คงไม่รับอนุญาตให้ขึ้นเที่ยวบินขนส่งแน่นอนแหละนะ ผิดแล้วแหละนะ ฉันเตรียมเอาไว้ให้ลำหนึ่งแล้วแหละนะ ฉันไม่ยอมให้แกใช้พวกนั้นเพื่อสนองความเห็นแก่ตัวของแกอีกต่อไปแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นจะบอกว่าเพื่อช่วยสองคนนั้น คงไม่ใช่แค่นั้นหรอกมั้ง แต่ว่าต้องขออภัยจริงๆครับ ผมคงต้องปล่อยให้พวกเขาไปตอนนี้ไม่ได้จริงๆ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> หืมอะฮะ นี่เราจะทิ้งคุณดารินไว้แบบนั้นไม่ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก เรายังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำก่อนนะ ไม่นะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแรงขนาดนั้นหรอก โอ๊ยโอ๊ย ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ เราไม่ได้หนีโดยทิ้งบาบูจังกับคนอื่นๆเอาไว้หรอก แล้วทำไมถึงวิ่งออกข้างนอกล่ะ ฉันสัญญากับปู่เอาไว้ ตอนนี้น่ะ ฉันสามารถเข้าไปในห้องวิจัยด้วยตนเอง เพราะงั้น ฉันอยากจะบอกทางไปห้องเก็บยาให้แก ถ้าฉันวางถุงผ้าไว้นี้คือสัญญาณ แล้วแกทำได้หรือเปล่าล่ะ จิฮิโร่ สัญญาอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า คุณน่ะ เป็นใครกันน่ะ ก็ดีใจอยู่หรอกนะที่มาช่วยฉัน แต่เรียกชื่อฉันทั้งๆที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกแบบนี้มัน หา เธอเอาแต่พูดจาแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ เป็นไรหรือเปล่ากันล่ะ หืม เอ๊ะ มีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาล่ะ หะ หา เอ้ย หนีเร็ว ขอโทษทีนะครับ แต่นกฮูกพวกนี้ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ มันจะไม่หยุดจนกว่าปีกของพวกมันจะขาดเป็นชิ้นๆ หะ หา แต่ว่าผมจะหยุดพวกมันให้แลกกับข้อตกลงบางอย่างนะ โทวะ18 รู้ไหม ทำไมผมถึงให้ดารินตามคุณที่ญี่ปุ่นกลับมานี่ เพราะตัวยาคืนชีพที่คุณทิ้งเอาไว้ เหลือให้ใช้แค่อีก2 ปีเท่านั้น เพราะงั้นเราจึงต้องการคุณเพื่อดำเนินงานวิจัยต่อไป ถึงจิฮิโร่จะทำยานั่นสำเร็จ แต่เขาคงไม่ยอมร่วมมือกับเราแน่ จะว่ายังไงล่ะครับ ศาสตราจารย์บอย ถ้าไม่รีบตัดสินใจมันอาจจะสายเกินไปสำหรับสองคนนั้นก็ได้นะ สันว่า แกเปลี่ยนใจฉันด้วยเรื่องแค่นี้ไม่ได้หรอก หมดเวลาแกเล่นพ่อลูกแล้วล่ะ เด็กคนนั้นดูเหมือนจะมีปฏิกิริยาแตกต่างกับแกออกไป ถึงจะเข้าสู่ระยะผู้กินที่สับสน แต่ก็ยังไม่ได้พยายามที่จะกินแก แต่เธอดูเหมือนว่าเธอจะหนีจากแกมากกว่า ซอมบี้มันไม่โกหกหรอกนะ สันว่า ไม่ว่าแกจะทำยังไง แกก็ไม่มีทางได้ความรักนั้นกลับคืนมาหรอก มองดูตัวแกในตอนนี้สิ มันน่าสมเพชมากแค่ไหน เข้าใจแล้ว นี่คือคำตอบของแกสินะ ถ้าอย่างนั้น นี่ พวกแกออกไป ออกไป หะ อะไรกันน่ะ พวกมันวนกลับไปหมดแล้ว ดีเลยล่ะ ได้โอกาสของพวกเราแล้ว แย่แล้วล่ะ รีบหนีเร็วเข้า ศาสตราจารย์บอย ไม่อย่างนั้น ดาริน ดาริน เธอน่ะ พบสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆแล้วอย่างนั้นเหรอ กรงเล็บที่บ้าคลั่งนั้นได้มุ่งเข้าไปขย้ำตรงที่ปู่ซันว่าเองได้ออกคำสั่งกับนกของเขาได้ทำลายศาสตราจารย์บอย เพราะว่าไม่มีความต้องการในการวิจัย เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้เลยนะครับ ถ้าเป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ